ใส่ละพระเอกนางเอกมาครบไปเนี่ย ทีมงานตะกร้อมาครบไป มาเด้อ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  วันนี้ทีมพระเอกนางเอกมารับบท หมอลองหมอลำมารับบท หมอรำหมอรำ รับบทลำเรื่องใหม่พี่น้องนะครับ ผู้ใดมาแน่ผู้ใดมาครบแล้วนี่
บ่มา
โอ้ยเอารถไม่ยดอนตัวเนี่ย
วันนี้ดาวบ่มาจ้า
เราลูกไม่ยดอนตัวเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวค่ะขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
ผู้ใดเนี่ยนอนในเลียดอยู่นี่
วันนี้ดาวบ่มาจ้า
โอ้ซุปเปอร์เน่านอนในเลียดเลยซุปเปอร์เน่า <laughs> โออาเอโออาเอ ปาแต่งหน้าที่มารับก่อนลำเด้อเด้อเด้อปาดมารับก่อนลำกับแต่งหน้าบัดนี้ อันนี้บอกว่าได้ป้าสิงบ่
บอกอันวันนี้ดาวบ่มาค่ะมื้อนี้
โอ้วันนี้บ่มาผู้ใดมาครับ
แฝดมั่ง
แฝดนางเนาะแฝดวนิดาเนาะซุปเปอร์เน่าคือเอาละเนาะ
แม่ป้า
เออ
เรียกว่าแฝดมันก็คือกันตลอดจ้า
สรุปแล้วก่อนลำมาแล้วใช่ไหม อ๋อมาแล้ว
เขากำลังเอาไปเขา
โอ้ไปเขาเรียมอยู่ไม่ใช่ปวงก็ไม่ใช่ดอนออกไปว่างหันนี่บ่
แม่นค่ะ เขาไปเพิ่นว่าเพิ่นจะไปซีวันนี้ไปซี่สาวดาวอยู่อ่ะไปรับงาน
ไปยังอ่ะ
ไปรับงาน
ไปรับงานสีสาวดาวยั่วปวงดอนนี่บ่ <laughs> สีสาวดาวยั่วสวัสดีค่ะ มาพักกันมาเอาก่อนล้ำมาสั่น
ค่ากันอยู่เท่าไหร่
เออพระเอกบอมไปใส่บางหันก็จะเห็นแบบ
ตำบักหุ่ง ผมไปตำบักหุ่งตะหนอกมาท่านมาใส่ใจเนี่ย
ไปกับเล็ก อ๋อพระเอกบอมกับพระเอกเล็กไปเอาหนังสือเข้าเล่ม
เขากับทักบอกนะ
เอาทีมงานนางเอก เอกหน่อยนางเอกไง เอานั่นนางเอกหรือพระเอกนั่น นางเอกหรือพระเอกเนี่ยโอ้ จังแล้วมายุ่มกับนางเอกก็ว่าเป็นนางเอกเนาะ
นางเอกของในหนาเขาหวานจังก็นางเอก
ว้าย
หนาเขาสวยก็นางเอกอีก
พระเอกน้อยพระเอกน้อยกุมารกุมาร
อันห้าไหน อันห้าไหน
รับเรื่องไม่พี่น้องครับ เรื่อง ไผ่หลงก่อเสียออกก็เลยว่าให้รับบทน้ำแน่เด้อว่าซั่นเป็นนอนั่งดิน
โอ้ยแต่เรียนตัวโลกแขนถ้าเดี๋ยวมุกถ้าเดี๋ยวออกจากกันนั่นอยู่
ว่าได้คิวซี่ก็ให้รับบทคือกัน
โอนกดยืนยันเลยลูก
เพราะว่าเสียออกได้เป็นนอนั่งดินแล้วคิวซี่ก็ต้องเป็นแหนงหน่อไม้ไปจังซั่น ไผ่หลงก่อ ตอนนี้ก็คือรอเข้าเล่มนะครับต้นฉบับมาแล้วนะครับจาก
ปกติแล้วว่า
ครูวกวีหรือว่ายายดอนนะครับมามอบบทให้แล้วพี่น้องนะครับทีมงานน้องๆตอนนี้ก็มานั่งทากัน
ยาสม
แม่ยายดอนแม่ยายปวง
บ่สม
ผู้ใดแน่บ่อยู่ในรถว่าหั่น แม่ยายดอนแม่ยายปวงผู้ใดอีกเนาะผู้นึงเนาะ
สอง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 คนเราว่าสี่คนเด้จ้ะ
สี่คนแม่
แม่น
เมื่อกี้แม่เห็นยายดอนยายปวง
ไม่ได้ถามลูกสาวคนที่นี่
ผู้ใดอีกผู้นึงเนาะแม่นคู่นั่นบ่
ยายจืนตีนเปิม
โอ
แล้วก็ยายอรวรรณ
้ ยายจืนตีนเปิ้มก็มีติ อยู่ในรถว่าหั่น
ยายอรวรรณ อรวรรณลุงเรื่อง
สิพากันไปรับงาน ปัดทั่ว
ยายอยู่ยางสี
สี่สาวไปรับงานแล้ว เอาของมาให้ไปรับงานเลยบางหัน ขอบคุณบักแตงโมด้วยนะครับบักแตงโมไส้ไม่ล่มนะงวันนี้นะ
ไม่ล่มไม่ล่ม
ไม่ใส่ลม
<laughs> บ่ล่มใส่แซ่บอยู่หวานอยู่หวานอยู่
กินแล้วมันบ่ค่ะ
ฮะ
กินแล้วมันบ่ค่ะ
เหลือแต่เปลือก เหลือแต่เปลือกขอบคุณพี่สาวโคราชนะครับบักแตงโมแซ่บ
อภินันทนาการจากพี่สาวโคราช
ๆโอเคขอบคุณครับ เทตะกร้อไป ไปเทตะกร้อนะมาเด้อ เตรียมสิไปเทตะกร้อได้นี่ ไป ใส่สุดไปเทตะกร้อ เห็นผู้ชายใส่สุดไปเทตะกร้อสะอ่อนหลาย
อย่าให้ส่งไปเชียร์ แต่ว่าสักว่าแบบเนี้ยเขาบอก
ส่งมันตัวน้อยส่งมันตัวน้อย เออมันน่ะ ส่งมันตัวน้อยจะซื้อดอก ธรรมดาล่ะคนมันตัวบ่ใหญ่ กันคนตัวใหญ่มันก็จะปูตุปูติปี ตัว
ขายของขายของ
กันคนตัวใหญ่ก็จะปูติปี
คนผู้หน่อยบางเทื่อมันก็ซ่อนรูป
บ่มันบ่คือคนผู้ใหญ่เขาตุปูติปีคนผู้ใหญ่เขาอ่ะไปตะเบิง <laughs> ขี้ไล่แต่กูนี่ละ <laughs> อ้าวว่าจะได้ทีมงานตะกร้อเฮาเถิน เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดปะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดใกล้แล้วในทีมงานตะกร้อเรา เฮ้ยสมสมสม เศร้าเศร้าเศร้าสมสมสมอยากอายคนเศร้าเศร้า ผู้ใดเล่นยังมัน ใส่บังดูกีตาร์กายังวะ กีตาร์กายังเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้กีตาร์กาบักนาวบ่ได้
อันเล่นลบลิขสิทธิ์ให้
แม่นบ่กีตาร์กาบักนาวตัวนั้นโอ้ยสะบ่มันสมเด้อสมก็สม <laughs> สมก็สมโพดเด้อกีตาร์กาบักนาวไม่จันโดนไหม โอ้ตีตั้งใจเล่นมาสั่นเหรอ แต่โอ้แต่โอ้แต่โอ้ยมันเป็นกีตาร์กาบักนาว บรรยากาศในสำนักงานครับตอนนี้นะครับ พระเอกนางเอกน้อยๆและไงนะครับตอนนี้มารับ บทรับบาทนะครับหมอลำเรื่องใหม่ นะครับจะเริ่มลำน่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับ ในการสนามกีฬา นะครับสนามกีฬาของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับ เตะตะกร้อเตะตะกร้อ อ้าวได้ไก่มาฝากกันดิล่ะ เอามาแซกกี้บ่ โอ้ยพญาหัดไป เอาไก่น้อยมาให้เขาเลี้ยงไปให้ขึ้นเขาที่บัดนี่ <laughs> ใส่ละทีมตะกร้อข่อย <laughs> ไปได้ไปสิเตะตะกร้อเปลี่ยนชุดเด้อ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไป
ตัดไก่เด้อ
ซุปเปอร์เหย้าใส่เสื้อกีฬาแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนชุด น่าสิมีสนามวอลเลย์น้ำเนาะ ให้แดนเซอร์มาตีบอลเลย์ ให้แดนเซอร์มาตีวอลเลย์น้ำจังมวน
เตะบอลนะ
โอ้ที่เด็กขาวกล้วยบันเลยอันนั้นแดนเซอร์ทุกนี้
แต่ว่ากันวอลเลย์สู่ซุปเปอร์เหย้าบ่ได้ซุปเปอร์เหย้าเหย้าก็โมไหม กระโดดตบนี่ซุปเปอร์เหย้าน่ะ
โอ้ย
โอไอเอ
ย่ามาได้กระทูอันบรรดาอันแดนเซอร์สาวสองมาได้ดอกจ้า ย่าทานุได้ยินดีย่าย
<laughs> เอาความสูงได้เปรียบความสูงอ่ะตีวอลเลย์ความสูงได้เปรียบ แต่ลงไปเขาก็ย่านแหละเห็นนะว่าเขาสูงอ่ะ
ไปลองเพลงลืมพูดสิ พยายาม ที่พอนะพี่ไม่ไม่เม่ไม่เม่ร้องได้ร้องเดี๋ยว เขาจำเนื้อไม่ได้ค่ะ ลองทั้งมือกับนั่งกติกโจดคุบเอา
พระเอกเล็กกับพระเอกบอมพระเอกบอมนี่กลับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย สรุปคือทหารในพักบ่หรือจังได โอ้แสดงอันคือฝึกแล้วฝึก 3-4 เดือนนี่แล้ว ก็เลยพักมาอยู่บ้านจะเข้าเพิ่นก็เลยเห็นแวบเข้ามาว่างั้นพระเอกบอม กัน ปลดประจำการแล้วก็กลับมาเพชรลำเพลินคือเก่าล่ะพระเอกบอมเฮาครับพี่น้อง
ช่วงนี้เพิ่นออกซื้อว่าท่านใด
ออกซื้อมาท่านไหน
เพิ่นไปถือตีพุ่มตามา
เอ้าพระเอกบอมบ่แม่นบ่
ก็เลยใช้เห็นเรียนตาอยู่ช่วงนี้
โอ้ย มาคือกันเถอะ
เพิ่นบ่เพิ่นอันนั้น
คนละแบบ
มันคนละแบบ
คนละแบบ
อันนี้เขาตั้งใจเฮ็ด
<laughs>
อันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจเฮ็ด
เอาว่ากันไป ลำเรื่องใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้มารับบทกันเบิดแล้วล่ะพระเอกนางเอกเข้าผู้มากะ เป็นซี่ล็อกเป็นเหลี่ยมไปให้กัน นะครับผู้บ่มากะเอาไปต้อนกันนำเอาไปส่งกันนำมันซะเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปสำนี้ก่อนเตะตะกร้อบาดมาพร้อมไป จวด